สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันในช่อง Epic Two วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูของ ในนี่เลยตรงนี้นะคะก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะไปดูกันนะคะว่าเขาขายไหมคะก็ นะคะ ไปดูกันเลยค่ะไป นี่ค่ะ เปิดพัดลมโตห้างๆนะคะนี่ พัดลมเปิดประทุนค่ะ โอ้โหว้าว นี่คือแม่ค้ามาเฟีย ไม่ได้มาเปิดซ่องกะด้วยกันนะคะ นี่คือของที่เขาขายเป็นกล่องสุ่มแบบนี้นะ นี่ก็จะเป็นเหมือนกัน นี่พวกแบบนี้นะคะ เอาที่นอนขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ ก็จะเอามาแกะของตรงนี้ได้เลยนะคะแม่ค้าอนุญาตค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดในโลกนะคะ นี่สวยมากเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม บรรยากาศสวยมากเลย นี่โรงเรียนของเรา นี่คือโรงเรียนของเรา ใครมาดูนะคะก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านตุนะ โรงเรียนบ้านตุ เปิดประทุนมากเลยดูสิ โรงเรียนเปิดประทุน ไม่มีทุนกับเขา ดู โรงเรียนเราจนมากเลย แต่ก็ใหญ่นะ นี่เห็นไหม ดูว้าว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 ดูเสาอากาศนี่มีนะ บ้านเราเป็นหมู่บ้านนะคะ อันนี้ไม่ใช่บ้านคนนะ อันนี้เป็นเล้า อันนี้ก็จะเป็นบ้านของคนข้างๆ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน บ้านเขาหลังใหญ่มากเลยนะ บ้านเพื่อนเรา เอ้ย บ้านเพื่อนเราเอง บ้านหญิงตองนะคะ นี่ จะมีรถไถด้วยนะ เฮ้ย นี่รถไถ รถไถ เห็นไหม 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 ใช่ไหม มีโอ่งนะคะ ประมาณ 1 2 3 อัน ว้าย 4 อันค่ะสาวนี่ ก็จะมาดูกัน นี่คือบ้านของเราก็จะไม่รกมากเลยค่ะทุกคน บ้านหลังสูงเหมือนกันนะ จะบอกให้ นี่เป็นไง ชอบอันนี้มากเลยนะ จะบอกให้มันแบบว่า ไป กระทบกับ กระเบื้องอะ ไปกระทบกับพื้นกระเบื้องอะ มันก็จะเด้งดึงดึงดึง
ซื้อของด้วยไหมคะ
ดึงดึง
ซื้อได้ไหมคะ
ไม่ซื้อค่ะ วันนี้จะมา นี่คือแม่ค้าคนสวย เปิดช่องหน่อยแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพบกับช่อง Epic Two แม่ค้าก็ได้
ซื้อด้วย ซื้อหน่อยสิ
แล้วก็จะมาดูของมีอะไรบ้างคะ ไม่มีตังค่ะ แค่มาดู อะไรเนี่ย
ขายกล่องสุ่ม
แม่ค้าอย่าเขินกล้องสิคะ แม่ค้าอย่าเขินกล้องเอาดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยขายกี่บาทคะ
ขายละ5 บาทค่ะ
นี่หอมเหมือนกันนะเนี่ย5 บาทถูกมากเลย หอมด้วย ดอกไม้ปลอมค่ะทุกคน ไม่ต้องพูด นี่ ก็จะประมาณนี้เลย ไม่เยอะมากนะคะ ก็จะเป็น นี่ สมุด ว้าว สมุดหรอ สมุดอะไรอะอยากรู้ เปิดดูดีกว่า อะไรอะเปิดดู เปิดดู อยากดู อยากดูก็ต้องเปิดค่ะ นี่อะไรอะ ฮะ แม่มดค่ะ แม่มด คนนี้เป็นคนทำนะคะ นี่คือสมุดของเขานะคะ อย่าฉันจะขอดู แม่มดใจดำ นี่แม่มดใจดำ เขา มันก็ใช่อยู่นะ แม่มดใจดำ ใช่ไหม มาดูภาพนี้กัน นี่นะคะ ก็จะเป็นหลายภาพเลย นี่ อะไรเนี่ย ฮะ อะไร ฮะ ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ ทุกคน ทุ่มหนึ่งค่ะ ทุ่มหนึ่ง อย่าเพิ่ง
จีจี้
อะไรเนี่ย ฉันยังไม่ดูเลย จะเปิดไปยัง แม่หญิงพ่อเบียร์ อะไรเนี่ย หนู ทำไมไม่เขียนมาเฟียล่ะคะ เอามา ไม่ต้องมาเขิน ไม่ต้องมาอาย ออกกล้องอ่ะ
อันนี้คือน้องหมาจีจี้
นี่คือกิกกี้นะคะ อันนี้คืออะไร เพื่อนอะดูมันเขียน
เพื่อน
ดูมันเขียน
<laughs>
ดูมันเขียน เพื่อน
ปิงฟอง
เพิ่น เพิ่น มันเขียนเพิ่น ปิงปอง มันอ่านออกว่าปอง เขียนเป็นนอหนูนะเมื่อกี้อะไร ไม่เป็นไร
อันนี้เห็นเล่นนะ
นี่ อ่ะ ใครว่ารูปภาพนี้สวยคะ ใครว่าสวยกด1ใครว่าไม่สวยกด2ค่ะ สวยกด1ไม่สวยกด2ค่ะ มาเฟียเอารูปตัวเองค่ะ สวยกด1ไม่สวยกด2ค่ะ อะไรอ่ะ แม่หญิงพ่อเบียร์เขาวาดรูปสวยมากเลยนะ อนาคตก็จะไปเป็นนักวาดรูป อะไรเนี่ย ฉันเนี่ยเป็นคนบวกเลขเก่งมากเหมือนกันนะเนี่ย มาพอหมดแล้วหมดละ นี่แม่ค้าคนสวยของเรา ที่นี่ มีกระปุกเงิน เห็นเงินไหม เห็นเงินไหม
เปิดเอาไม่จะเปิดกล่องสุ่มด้วยไหม
เห็นใบด้วย นี่ใบ20
เอาให้
ทุกคนว่าใบอะไร ใบ20เนี่ยเขียวๆเนี่ยใช่ไหม
เอาให้เอาให้
จะให้ฟังเสียง มากเลยเอามา
เอาให้
เข้ากล่องให้ฉันนะกล่องก็โทรมๆอ่ะ กล่องโทรมมาก แต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเลยมีเล็บแดงเลยเล็บแดง
ใส่ดูซิใส่ดูซิ อะไรเนี่ย อ๋อค่ะทุกคน นี่ กินตามอีโมจิค่ะ กินตามอีโมจิเอาออกก่อนนะ กินตามอีโมจิ จะกินอีโมจิอะไรขอมาได้นะคะ นี่ ขอมาได้คนละ4อีโมจินะ นี่ เนี่ยอีโมจิอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะเอาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่ออุ้ยราย
คืออะไรอ่ะเนี่ย
ชื่อนะคะก็จะเป็น
อะไรเชื่อ
คนที่1คนที่2คนที่3แบบนี้นะคะ
ไม้เล็บรูด
ก็ โอ้ยเล็บหลุดเล็บ โอเค
ถ่ายรูปให้หน่อย
สวยค่ะ1 2 3โอเค โอเค
ไปดูน้องบองสิน้องบองอะเข้ากล้องด้วย
ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะนี่กินตามอีโมจิไม่มีใครขอเลย และอีโมจิหนึ่ง
มาใส่เล็บกันเถอะ
อีโมจิ เอ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งนะแป๊บนึงหาแสงก่อน ให้แสงไหม ถือไว้นะ สมมติว่าคะเขาขออีโมจิยิ้มนะคะก็จะทำเหมือนหุ่นยนต์แบบนี้
ไม่ใช่ มันต้องทำแบบนี้
เขาว่าไม่ใช่
เอาอีโมจิอะไร
เหมือนผีตาโบ
เอาอีโมจิอะไร
ไอโมจิ ยิ้ม เหมือนมันต้องทำช้าๆทุกคนทำไม่เป็นค่ะทำไม่เป็นทำไม่เป็นอ่ะถือไหมใช่ไหม
ใน TikTok อะ
นี่ถือไว้นะ เอาอีโมจิอะไร
โกรธ
โอ้ยเธอ
มาใส่เล็บกันเถอะ
ใส่เล็บ